สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์หนึ่งที่บอกเลยว่าทำให้นักลงทุนคริปโตหลายคนนี่นั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเดือนตุลาคม ใช่แล้วครับ เรากำลังจะพูดถึง Uptober เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรกันแน่ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น เดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ คือต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ในโลกของคริปโตเนี่ย มันจะมีอยู่เดือนหนึ่งที่นักลงทุนเขาจะเฝ้ารอกันเป็นพิเศษเลยแหละครับ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนเป็นเดือนแห่งเทศกาลเลยก็ว่าได้ บรรยากาศจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ความหวัง แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาคุยกันหนาหูมากใน community ต่างๆ ใช่เลยครับ เดือนที่ว่านั่นก็คือเดือนตุลาคม หรือที่ในวงการคริปโตเขาเรียกกันติดปากว่า Uptober นั่นเอง แต่คำถามคือมันเป็นแค่ชื่อเล่นเท่ๆ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้น อ่ะ เรามาเจาะลึกไปพร้อมกันเลยดีกว่า เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลย Uptober เนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ Uptober ก็คือคำที่เขาเอาคำว่า up ที่แปลว่าขึ้น มารวมกับ October ที่คือเดือนตุลา ตรงตัวเลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่คำแสลงเก๋ๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนปรากฏการณ์ที่เขาดูกันมาจากข้อมูลในอดีตเลย ว่าราคาของ Bitcoin เนี่ยมักจะพุ่งขึ้นแรงๆในเดือนนี้เลยครับ แต่เอ๊ะ แค่พูดลอยๆ แบบนี้คงไม่เห็นภาพใช่ไหมครับ งั้นเราไปดูตัวเลขสถิติในอดีตกันเลยดีกว่า ว่ามาสนับสนุนเรื่องนี้จริงหรือเปล่า แล้วจะเข้าใจเลยครับว่าทำไมตำนานนี้มันถึงได้แข็งแกร่งนัก ลองดูที่ตารางนี้กันนะครับ โห ตัวเลขน่าสนใจมากๆเลย คือจะเห็นเลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสีเขียวหมดเลยนะ โดยเฉพาะปีไหนที่เป็นตลาดกระทิงคึกคักคึกคักเนี่ย โอ้โห บางปีบวกไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็มีปีที่เป็นสีแดงอยู่บ้างเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าข้อมูลส่วนใหญ่จะดูดีมากๆเลยนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำกันเลยก็คือ Uptober มันเป็นแค่แนวโน้มที่แข็งแกร่งนะครับ มันไม่ใช่กฎที่ต้องเกิดขึ้นเป๊ะๆทุกครั้งไป อันนี้สำคัญมาก แล้วสไลด์นี้ก็จะช่วยอธิบายได้ชัดเจนขึ้นไปอีกครับ ว่าทำไมบางปีมันถึงไม่เป็นไปตามเทรนด์ คือถ้าเราไปดูปีที่ Uptober มันล้มเหลว หรือว่าติดลบเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันมักจะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆ ระดับโลกเกิดขึ้นในตลาด อย่างเช่นปี สองพันสิบสี่ ที่มีการล่มสลายของ เอ็ม ที Gox หรือปี สองพันสิบแปด ที่ฟองสบู่ ไอ ซี โอ แตก พวกนี้คือปัจจัยภายนอกที่มันแรงมากพอที่จะเข้ามาเปลี่ยนทิศทางของตลาดได้เลยครับ ทีนี้ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่า เอ๊ะ แล้วทำไมต้องเป็นเดือนตุลาคมด้วยล่ะ ทำไมเดือนนี้มันถึงได้พิเศษกว่าเดือนอื่น อ่ะ เรามาลองดูทฤษฎีที่เขาว่ากันดีกว่าครับ เขามีทฤษฎีหลักๆ อยู่ประมาณ สาม ข้อที่น่าสนใจนะครับ ข้อแรกเลยคือเรื่องของจังหวะเวลาครับ เดือนตุลาคมเนี่ยมันเป็นช่วงเริ่มต้นไตรมาสที่ สี่ พอดี ซึ่งเป็นช่วงที่นักลงทุนรายใหญ่ ๆ หรือพวกสถาบันเขาจะเริ่มปรับพอร์ตกัน ข้อ สอง ก็คือตลาดหุ้นเนี่ยโดยรวมแล้วมักจะทำผลงานได้ดีในเดือนนี้เหมือนกัน ซึ่งตลาดคริปโตก็มักจะวิ่งตามไปด้วย และข้อสุดท้ายอันนี้น่าสนใจมาก คือเรื่องของจิตวิทยาตลาดล้วนๆเลยครับ แค่การที่ทุกคนเรียกมันว่า Uptober มันก็เหมือนเป็นการสร้างความคาดหวังในแง่บวกไปแล้ว ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมการซื้อขายได้จริง ๆ ครับ เอาล่ะ ถ้าคิดว่าเรื่อง Uptober มันน่าสนใจแล้วนะ เดี๋ยวรอฟังเรื่องนี้ก่อน เพราะมันมีสัญญาณอีกอย่างที่เขาว่ากันว่า ทรงพลังยิ่งกว่านั้นอีกครับ และมันก็เกี่ยวข้องกับเดือนก่อนหน้า นั่นก็คือเดือนกันยายนนั่นเอง คืออย่างนี้นะครับ ตามสถิติแล้วเนี่ย เดือนกันยายน ถือว่าเป็นเดือนอาถรรพ์ของ Bitcoin เลยก็ว่าได้ คือมักจะเป็นเดือนที่ผลงานแย่ที่สุดของปีเลย บางคนเขาบอกว่าอาจจะเพราะเป็นช่วงท้ายไตรมาส สาม คนเลยเทขายทำกำไรกัน เพราะฉะนั้นนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ Bitcoin สามารถฝ่าอาถรรพ์นี้ไปได้ แล้วปิดเดือนกันยายนเป็นบวกโอ้โห อันนี้แหละครับที่นักวิเคราะห์เขามองว่าเป็นสัญญาณที่พิเศษมากๆเลย และนี่แหละครับ คือที่มาของรูปแบบที่เขาเรียกกันว่า Super Bull Run มันเหมือนเป็นสูตรสำเร็จง่ายๆเลยนะ คือมีแค่ สอง สเต็ป หนึ่ง. ถ้าเดือนกันยาปิดบวกได้ สอง. มันมีแนวโน้มสูงมากที่ไตรมาส สี่ ทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดนะครับ ทั้งตุลาพฤศจิกาธันวา จะกลายเป็นตลาดกระทิงที่แบบร้อนแรงสุดๆ ไปเลย แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ บวก หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่คือผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยของไตรมาส สี่ ทั้งหมด ในรอบที่เกิดสัญญาณ Super Bull Run ในอดีต คือเป็นตัวเลขที่ โห สูงมากจนไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ แล้วความเชื่อมั่นในแนวโน้มบวกๆ แบบนี้เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ในหมู่นักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆ นะครับ ขนาดสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง เจ พี Morgan เนี่ยเขาก็เคยมีการวิเคราะห์ออกมาในทิศทางนี้เหมือนกัน ซึ่งมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าข้อมูลในอดีตพวกนี้มันมีน้ำหนักมากจริงๆ ในสายตาของนักวิเคราะห์มืออาชีพ โอเค ถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์จะดูน่าสนใจแล้วก็ให้บทเรียนกับเราเยอะแยะเลยนะครับ แต่ในโลกของการลงทุนเนี่ย มันไม่มีอะไรมารับประกันอนาคตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ตลาดในวันนี้อาจจะกำลังเขียนกฎของตัวเองขึ้นมาใหม่ก็ได้ มันเลยมีวลีเด็ดในวงการตอนนี้เลยครับ ที่เขาชอบพูดกันว่า ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม คือถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์จะเป็นเหมือนแผนที่นำทางที่ดีมากๆนะ แต่ภาพรวมของตลาดคริปโตในปัจจุบันเนี่ย มันมีทั้งผู้เล่นใหม่ๆ มีปัจจัยใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเต็มไปหมดเลย สไลด์นี้อาจจะทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่าตอนนี้ตลาดมันมีปัจจัยอะไรมากระทบบ้าง คือฝั่งบวกเนี่ยเราก็มีเรื่องการเข้ามาของกองทุน อี ที เอฟ ที่ทำให้สถาบันการเงินเข้ามาลงทุนง่ายขึ้นเยอะ แต่ในขณะเดียวกันฝั่งความเสี่ยงก็มีเหมือนกัน ทั้งเรื่องเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน หรือความเสี่ยงด้านกฎระเบียบต่างๆ ที่อาจจะโผล่มาเป็นตัวแปรสำคัญได้ตลอดเวลาเลยครับ และนี่คือเหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้หลายคนเชื่อว่ารอบนี้มันไม่เหมือนเดิม อย่างแรกเลยคือการเข้ามาของ อี ที เอฟ นี่คือเม็ดเงินมหาศาลจากผู้เล่นกลุ่มใหม่เลยนะครับ หรือการที่ Bitcoin ทำจุดสูงสุดใหม่ได้ก่อนที่จะเกิด halving ซะอีก อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ปัจจัยใหม่ๆ พวกนี้แหละครับที่มันกำลังเข้ามาเปลี่ยนกฎของเกม และทำให้การคาดการณ์โดยดูจากอดีตอย่างเดียว อาจจะไม่แม่นยำเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่อยากให้ทุกคนจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ ไม่ว่าจะลงทุนในอะไรก็ตาม ก็คือคำเตือนนี้ครับ ผลการดำเนินงานในอดีต ไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลตอบแทนในอนาคต โดยเฉพาะในตลาดที่ผันผวนสูงมากๆ อย่างคริปโตเนี่ย การเข้าใจความเสี่ยงถือเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยครับ และสุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้แบบฟันธงก็คือ ระหว่างพลังของข้อมูลในอดีต กับ dynamic ของปัจจัยใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน อะไรกันแน่ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดคริปโตในอนาคต นี่แหละครับ คือสิ่งที่พวกเราในฐานะนักลงทุนต้องคอยจับตาดูกันอย่างใกล้ชิด และเรียนรู้ไปพร้อม ๆ กับมันต่อไปครับ